ดิฟโชว์ครับดิฟโชว์ดิฟโชว์ กระโดดโชว์หน่อย
ไปแล้วครับตอนนี้ควบ เดียว
ดวลกันนะครับนี่ระหว่างฮักกี้ ขอทันเดอร์กับ บักกี้ไฟฟ้า ของ HPI บี้กันมันเลยครับ เบียร์ครับแย่งกันแข่งแล้วแย่งแข่งแล้ว
โอ้โหเสียบนะครับเสียบโอ้ยมาสวยมากครับไป โอ้โหโอ้ยโอ้ย
เอาดังๆหน่อยเสียงผ้าดังๆหน่อยเสียงผ้าดังๆหน่อย
เข้าโค้งในครับตอนนี้เข้าโค้งในโอ้โหปะทะกันแล้วครับโอ้โห ตอนนี้นำนะครับตอนนี้ โอ้ย
โอ้ยใครรักสนามครับเนี่ย
มาแล้วครับมาฝีมือน้อยต้องตามหลังกันหน่อยฝีมือน้อยต้องนำหน้าก่อน โอ้เครียดครับเครียดโอ้โหเข้าโค้งในเสียบโอ้โค้งนี่ครับโค้งซัดตอนนี้โอ้
โอ้ยเกือบฟังโอ้ย
โอ้แบตหมด แบตหมดด้วย
โอ้ยตีลังกาสวยเว้ย
หงายท้องไปหนึ่งคันครับ
หลวงไข่ตัวปักอยู่ไหนหลวงไข่
คุณเอาไปฉายอยู่เมื่อกี้
เฮ้ยอันเหลืองไหน
ไม่ใช่อันเหลืองก็ผมอันเขียว ดิฟโชว์แล้วครับดิฟโชว์แล้ว ไฟฟ้าดิฟโชว์บ้างครับ โอ้ยตีลังกาไม่ ยังสวยครับยังไปได้สวย เครื่องแรงครับเครื่องแรงโอ้ย โอ้ย โอ้ยสองคันดิฟแข่งกันแล้วครับ
แบตหมดแล้ว
ข่าวฟิตครับข่าวฟิตอ้าวกำลังจะออกแล้วหนึ่งคันครับ
หมดแล้ว